สำหรับวิธีการปลูกหลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรที่จะมีการให้ความชื้นก่อน ดินที่เราจะใช้ในการปลูกควรเป็นดินที่สามารถที่จะระบายน้ำได้ดี แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุเยอะปริมาณของดินนะครับเราจะใช้ประมาณ 90% ของความจุของเข่งต่อไปก็จะเป็นวิธีการเตรียมต้นพันธุ์นะครับเราควรใช้ต้นพันธุ์ที่มีอายุมากกว่า 2 เดือนขึ้นไป ขั้นตอนแรกให้เราถอนขึ้นมานะครับแล้วก็ริดใบส่วนที่เป็นใบแห้งใบที่หมดอายุแล้วใบที่เหลืองเราจะออกให้หมดเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยขยายลำต้นได้เร็วนะครับขยายกอได้เร็วด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เอาออกจะทำให้การขยายกอขยายลำต้นเนี่ยจะทำได้ช้า จากนั้นให้เราตัดรากเดิมออกนิดนึงเป็นการกระตุ้นให้แตกรากใหม่ ซึ่งรากที่เราตัดก็จะเหลือไว้ประมาณ1เซนซึ่งในวันนี้นะครับเราจะปลูกแบบการตัดลำต้น เราควรที่จะให้เหลือความยาวประมาณ15เซนจะทำให้หอมเลยเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ซึ่งเราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับต้นพันธุ์ที่พร้อมที่จะปลูกสำหรับวิธีการตัดลำต้นให้เราดูที่สภาพอากาศด้วย ถ้าเกิดสภาพอากาศมีความแห้งแดดร้อนควรที่จะมีการตัดลำต้น เพื่อที่จะลดการคายน้ำแต่ถ้าอากาศเย็นเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยสำหรับวิธีการปลูกนะครับเราควรที่จะปลูกโดยการแยกลำต้นก่อน เราอาจจะใช้ 1-2 ลำต้นต่อหลุม เราจะปลูกเข่งละ 6 ต้น เราก็จะใช้นิ้วมือทำหลุมจะมีความลึกประมาณ 1-2 เซนซึ่งมันจะทำให้หอมเลยของเราไม่ล้มระยะห่างที่เราจะใช้นะครับก็ประมาณ 10 เซนเมื่อเราทำหลุมเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำต้นหอมเลยลงไปปลูกได้ในการปลูกนะครับเราก็จะยัดลงไปแล้วก็ใช้นิ้วมือกดให้มันแน่น เราไม่ควรที่จะปลูกลึกจนเกินไป มันจะทำให้หอมเลยของเราเนี่ยเน่า แล้วก็เจริญเติบโตช้า หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะมีการรดน้ำตามในทันที